ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม นะครับ กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของผมแล้วนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานนะครับ ก็มาอัปเดตตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มันก็น่าจะเก่าแล้วนะครับ หลายๆคนก็ไป หกศูนย์เก้า หกหนึ่งศูนย์ กันหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าถึง หกหนึ่งศูนย์ หรือยังนะครับ โอเคนะครับ มาดูเลเวลกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม นะครับ นี่เลเวลนะครับ ก็เลเวล แปดสิบสอง นะครับสำหรับผม เรามาดูในอ่าอันดับตัวละครกันหน่อยนะครับ ว่าเขาเลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่อันดับพลัง ตอนนี้ก็คือตกมาไกลมากๆเลยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือตกมาอยู่อันดับที่ เก้าสิบแปด นะครับ ก็คือไม่มีตัว ยู อาร์ กับเขานะครับ ก็เลยพลังตกมาไกลเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ลิโอ ก็เลเวล แปดสิบห้า เลยนะครับ โอ้โห พลังเวอร์วังอลังการมากนะครับ ส่วนอันดับสอง อันดับสามนะครับ เราก็เวลเท่าๆกันกับเขานะ เวล แปดสิบสอง เวล แปดสิบเอ็ด นะครับ เผลอๆเราเวลเยอะกว่าเขาด้วยนะ บางคนก็ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง นะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ สำหรับการดันเลเวล เรามาดูอันดับตัวละครสุดเก่งกันดีกว่านะครับ อันดับตัวละครสุดเก่งนะครับ จากอันดับที่ สี่สิบ กว่าก็ตกมาอันดับที่ หกสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ปั้นเจนอสแล้วตอนนี้นะครับ ไปเร่ง อ่า ปั้นตัวอย่างโซนิกให้ขึ้น ห้า ดาวเหลืองก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นตัว buff speed ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนอันดับกิล อันดับกิลของเรานะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด นั่นเองนะครับ เมื่อกี้อยู่อันดับที่ หก อยู่เลยนะครับ ก็เตะคนไม่ on ออกนะครับ ก็เลยตกมาอันดับที่ แปด นั่นเองนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ก็อยู่อันดับที่ หก นั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังรับกิลอยู่นะครับ รับคนเข้ากิล คนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม นะ ไม่รู้จะรวมเซิร์ฟตอนไหนนะครับ ก็ยังรับคนเข้ากิลอยู่นะครับ สำหรับกิล แอล ดี ของเรา ก็ไล่เลี่ยกันกับอันดับ หก อันดับ เจ็ด นะเนี่ยนะครับ ห้าสิบเก้า ล้านใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ ส่วนเรามาพูดถึงเลเวลของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ ทุกคนมีการเก็บเพชรยังไงบ้างนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็คือผมจะดูตรงที่สมุดคัมภีร์ตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่เติมคัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ผมก็เพิ่งมารู้ตอนช่วงเลเวล หกสิบเจ็ดสิบ นี่แหละนะครับ ว่ามันมีเงื่อนไขการใช้คัมภีร์ยังไงนะครับ ในคัมภีร์นี้มันก็จะอธิบายว่าเราจะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ให้มันถึงตามที่มันกำหนดอย่างเช่นเลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็จะบอกว่าทุกครั้งที่ใช้ หกสิบ พลังงานช็อกโกแลตนะครับ มันก็จะได้เพิ่มทันทีก็คือเพิ่ม เก้าสิบ อ่า เก้าสิบ คะแนนหรือ เก้าสิบ พลังงานนั่นแหละนะครับ ก็ ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะกว่าปกติทำให้เลเวลเราไปเยอะนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็พยายามดันให้ถึงแต่ละวันนะครับ เงื่อนไขก็คือให้ อี เอ็กซ์ พี ทำให้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ นี่ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมทำอยู่ที่ ห หกร้อยสามสิบ นะครับ ทุกครั้งที่ผมจะทำนะเวลาที่ขึ้นมาเลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็คือผมจะต้องเสียเพชรประมาณถึง เก้าสิบสอง ครั้งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีบางวันถ้าเข้าช้าหน่อยก็จะต้องซื้อช็อกโกแลตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองเพชรมากๆนะครับ แต่มันก็ทำให้เลเวลผมไปไวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ ผมก็ยังเก็บเพชรได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือซื้อตัวดำซื้ออะไรได้นะครับ ช่วงนี้ก็คือวันที่ สิบห้า สิบหก ก็คือเกวินเข้ามานะครับ ใครเพชรไม่เหลือนะครับ ใช้เหมือนผมนี่ ถ้าบริหารเพชรไม่ดีนะครับ ไม่มีเพชรซื้อตั๋วดำแน่ๆนะครับ แต่ของผมเนี่ยยังพอได้อยู่นะครับ แต่ว่ามาสุ่มกงล้อไอ้กงล้อเวนนี่นะครับ ผมก็มาสุ่มเล่นๆนะครับ ตอนนี้ก็คือได้ของโคตรเกลือเลย ใครบอกว่าได้ตัวลูกแก้ว ยู อาร์ นะครับ ดูผมได้นะครับ ได้เศษ ยู อาร์ มา หก เศษเลยทีเดียวนะครับ โคตรเกลือเลยนะครับ แล้วก็แถมมันแพงด้วยนะ <laughs> ก็เอามาสุ่มเล่นๆนะครับ กะว่าจะสุ่มให้หมดนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ สำหรับวงล้อตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เหลืออีกเท่าไหร่นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ มาที่โซนรายวันนะครับ เนี่ย ตั๋วดำนะครับ เราก็ซื้อไป อ่า สิบหก ครั้งแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ ยี่สิบห้า ใบนะครับ วันนี้ก็จะซื้ออีก ห้า ใบ ส่วน อ่า พลังงานช็อกโกแลตนะครับ ก็จะซื้อประมาณ สามร้อย ก็จะหมดพอดีนั่นเองนะครับ ในแต่ละวันที่เราหาเพชรได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ผมก็ซื้อไป สาม ใบนะครับ เมื่อกี้นี่ก็เอาไปสุ่มก็ได้เกลือตามนั้นเลยนะครับ ก็ยังเหลืออีก เก้า ใบมารอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อ่า มีคนถามว่าผมเติมไปเท่าไหร่นะครับ ก็มาเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการเติมเงินของผมนะครับ นี่ สำหรับการเติมเงินของผมนะครับ ก็เติมไป สี่สิบสอง แบงค์นั่นเองนะครับ ก็ไปคำนวณเอาเองแล้วกันว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ผมแค่เติมเอาอาวุธเฉพาะของเจนอสแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้เติมแบบมั่วซั่วอะไรนะครับ ผมก็เติมแพ็ค อ่า ฟุบุกิตรงนี้นะครับ ก็ เติมไป
地獄の吹雪
วันแรกเราก็จะได้หนึ่งครั้งในการเติม
と言った方がわかるか。
วันที่สองเราก็มาเติมตรงนี้ เราเลเวล สามสิบ เราก็มาซื้อได้ เราก็เติมตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า เราจะเติมอะไรก็แล้วแต่นะ บางทีเราอยากเร่งเลเวลนะครับ ก็มาเติมตรงนี้ได้นะครับ แพ็ครายวันนะครับ เราก็จะได้ช็อกโกแลตอีก แปดสิบ กับเพชรอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมก็มาเติมตรงนี้นะครับ ก็ ถึง ห้า วันพอดี ประมาณนี้นะครับ สำหรับการที่จะเอาอาวุธเฉพาะเจนอสสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในกิลด์ของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ ก็มาโปรโมทกิลด์เรื่อยๆนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม ก็เราเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ ใครจะไปเซิร์ฟเวอร์อื่นก็ แล้วแต่นะครับ แต่เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม ตลอดไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดอีกนะครับ เดี๋ยวจะขาดอีก สองสาม ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ใครว่างๆ อยากเล่นด้วยกันก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับใน กิลด์ แอล ดี แต่เงื่อนไขผมตั้งไว้สูงมากเลยนะครับ ก็คือเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ค่าพลังต้อง หนึ่ง ล้านขึ้นไปนั่นเองนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ๆ อยากมาเล่นด้วยกันก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า อ่า อยากเร่งพลังด้วยนะครับ อยากเร่งอันดับอะไรด้วย เมื่อกี้ก็ แพ้ศึกดวลกิลมานะครับ เอาอะไรไปสู้นะครับ ค่าพลัง ห้าสิบ กว่าล้านนะครับ ไปสู้อันดับค่าพลังร้อยล้านในเซิร์ฟเวอร์อื่นอย่างนี้ แม่งใครจะไปสู้ได้นะครับ นี่ดูอันดับพลังนะครับ ตอนนี้ท้าสู้กิลเข้ารอบน็อกเอาท์เหลือ แปด ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็มีแต่พลังเยอะๆ ดูดินะครับ กิลอ่า เอช วี เอ็ม นะครับ กิลเก่าในเซิร์ฟเวอร์อ่า ห้าเจ็ดหก ของผมนะครับ ก็โอ้โหพลังนะครับ ร้อยกว่าล้านนะครับ ใครจะไปสู้ได้นะครับ ก็แพ้ตามระเบียบนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ กิลเราเดี๋ยวค่อยๆเติบโตไปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงตัวละครของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ สำหรับตัวละครอย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่มีตัว ยู อาร์ ถึงแม้จะผ่านมาหลายตู้แล้วก็ตามไม่ว่าจะเป็น Atomic ยู อาร์ Kevin ยู อาร์ อ่า เมลชากาด ยู อาร์ หรือว่า Hellfire Flame ยู อาร์ ผ่านมา สี่ห้า ตู้แล้วนะครับ เรายังไม่ได้เลยนะครับ แม้กระทั่งกงล้อเราก็ไม่ได้เอานะครับ ก็คือไม่ได้เติมอะไรเวอร์วังขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นชิวๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละครแล้วที่ผมบอกว่าผมจะเอาตัวละคร ยู อาร์ ตัวไหนนะครับ รู้สึกว่า J-Not ยู อาร์ ของเรา จะตก meta ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าวันที่หนึ่งเดือนตุลาคมนะครับ J-Not ยู อาร์ จะเข้านะครับ เดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนแผนนั่นแหละนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ส่วนเกวินก็ตามระเบียบนะครับ ก็ไม่ได้สุ่มนะครับ ตัวดำผมน่าจะครบอยู่นะ ตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ใบนะครับ อีกแค่ สามสิบ ใบนะครับ เราก็จะครบการันตี หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไม่น่าจะเอาเกวินนะครับ เราไปเอาตัวอื่นที่มันเป็นตัวแบกดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับ พอพอสู้ได้อยู่นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับ มานะครับ มาดูเจนอสของผมนะครับ ตอนนี้ก็พลังอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น นะครับ อย่างที่บอกเลยก็คือเรารอเศษของเจนอสให้ขึ้น ห้า ดาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือก็พยายามปั้นให้ขึ้นสี่ดาวม่วงนะครับ แต่เราไม่ได้มาเอาเศษม่วงของเจนอสเลยนะครับ ผมเอาเศษม่วงให้ อ่ามาเอาเศษของโซนิกนะครับ ประมาณสัปดาห์หน้าก็น่าจะขึ้นห้าดาวเหลืองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัดเจนอสหนักๆเลยนะครับ ส่วนบาคุซันนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ส่วนความเกลือของผมนะครับ ไม่อยากจะบอกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันพลังมันจะขึ้นขึ้นอยู่กับอะไรตอนเลเวลแปดสิบกว่าๆนะครับ บอกเลยนะครับ พลังขึ้นกับการ์ด buff มากๆเลยนะครับ ทุกคนขอบอกเลยนะครับ ก็คือขึ้นกับการ์ด buff มากๆเลยนะครับ แต่ว่าการ์ด buff ผมอย่างเกลือเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนิกเอามาทำไม เอช พี นะครับสายอาวุธ แต่ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ เราก็อัพไปค่าพลังก็ขึ้นสูงอยู่ แต่มันไม่ใช่สายของโซนิกนะครับ ส่วนเจนอสของผมนะครับ นี่ตามระดับ S จะได้ป้องกันนะครับ ส่วนที่มัน peak เลยนะครับก็คือนี่นะครับอ่าคอมบุ infinity นะครับ โอ้โห การ์ด buff อย่างสวยนะครับ การ์ด buff ขั้นเสือนะครับ <laughs> เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มโบนัส damage สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมไปอัพเล่นๆนะเนี่ยนะครับ ก็คือโคตรสวยเลยนะครับ แต่แม่งเป็นการ์ด buff ระดับเสือ แล้วใครจะไปใช้ มันมีตัวแบบเก่งๆระดับเสือด้วยเหรอ โคตรเซ็งเลยนะครับ และอีกอันหนึ่งนะผมได้ป้องกันย่อยทิ้งไปแล้วด้วยนะครับ โคตรหัวร้อนเลย แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ ตามสภาพ ผมบอกเลยนะครับ สี่ห้า วันหลังมานี้นะครับ อุปกรณ์ป้องกัน สิบ ชิ้นติด โคตรเกลือนะครับ นี่ย่อยโชว์อีกแล้วกันนะครับ เจอแต่อุปกรณ์สีทองป้องกันแม่งก็ได้ย่อยแบบนี้สิครับ โคตรเกลือเลยก็ใครดวงดีมันก็จะพลังขึ้นเยอะนั่นเองนะครับ ส่วนผมรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับฝืนเล่นไปหน่อยนะครับ ก็คือดวงเกลือมากไม่สู้ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าผมยังเล่นอยู่หรือว่าดันพลังอยู่ ผมอาจจะติด top สิบ เลยก็ได้ มันดวงดีมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือยังสุ่มได้ด้วงอาชูล่าคาบุโตะเอเซราบวกโกเกสึโบลอสอย่างนี้ โอ้โห อะไรมากมายนะครับ โคตรแบบดวงดีมากในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ แต่เราย้ายมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็มีแผนนะครับ เราก็วางแผนอยู่ ตอนนี้ก็ยังเป็นไปตามแผนนะครับ รอดูนะครับ ยาวๆนะครับว่าผมอันดับจะกลับไปติด top ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เรายังอยู่ในแผนของเราอยู่นะครับ ส่วนตัวละครนะครับ เราก็ยังไม่ได้คิดจะปั้นตัวอื่นด้วยนะครับ ผมปั้นเจนอสหลักๆไปก่อนนะครับ ลองดูนะครับว่าการทำแบบนี้มันจะ work หรือเปล่านะครับ ผมเป็นพวกแบบเห็นดาวเหลืองหรือว่าดาวม่วงอัพไม่เต็มไม่ได้นะครับ เวลาเล่นแล้วอยากให้เต็มทุกตัวนะครับ เต็มห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง หรือว่าเจ็ดดาวเหลืองเจ็ดดาวม่วงเลยนะครับ เผื่อ จี เอ็ม อัพดาวม่วงให้ถึงเจ็ดดาวนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ผมว่า เดี๋ยวก็มีนะครับเจ็ดดาวม่วงนะครับ เกมอื่นๆก็ยังมีเลยนะครับ ดาวม่วงจนเต็มนะครับ อันนี้เรามีถึงเจ็ดดาวเหลืองใช่ไหม เดี๋ยวในภายภาคหน้าก็สามารถอัพขึ้นไปถึงเจ็ดดาวม่วงได้นะครับ ขนาดของดงของแดงก็การ buff ก็ยังมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าตัวละครเจนอสของเรานะครับ จะสามารถขึ้นไปเจ็ดดาวเหลืองได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ห้าดาวม่วงได้หรือเปล่านะครับ หรือได้แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนั่นเองนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วกันนะครับ เขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนะครับ รอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่ามันจะให้เราท้าสู้รวดเร็วสิบครั้งเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็คือผมไม่ได้เข้าเลยนะครับ หลังจากที่อ่า จี เอ็ม ปรับให้กดตีทีละครั้งนะครับ โอ้โห ไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นนะครับ ก็ รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาตีใน arena สักหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อยากตีกับพวกมี เอส เอส อาร์ บวกดูนะครับว่าจังจะไหวหรือเปล่า นี่ค่าพลังเรา สองแสนเจ็ด เลยนะ เราจะสู้พวก สองแสน นิดๆได้หรือเปล่า เอ่อ โอ้โห คนนี้โกเกสึ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ เลเวล แปดสิบ ด้วย ไม่น่าจะไหว หรือไหว ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้ กดไปเลย ยี่สิบ เพชร มา โอเค เข้ามาสู่เกมนะครับ turn ที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ แต่เรายังจะไหวหรือเปล่านะครับ เขามีคอปู่บอมด้วย โอเค โซนิกฝังสีเงาไปที่ปู่บอมนะครับ แล้วก็เขาฝังสีเงาคืนมา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าได้กลยุทธ์ไล่ ulti ไปแล้วนะ โอ้โห เกินไปนะครับ มา เขากาโร่นะครับ ปล่อยหมัดมาจังหวะนี้ เรายังยืนไหวอยู่นะครับ แต่มูเมงโล่เหมือนใกล้จะแตกแล้ว แล้วก็โซนิกฝังสีเงามาที่ปู่บอมติดมายาท้อไป โกเกสึเตะเข้าที่หน้าบาคุซัน เอ้ยไม่ใช่ เจนอสของเรายังยืนไหวอยู่บาคุซัน สับไปนะครับ โอ้โห โจซีหายไปแล้วด้านหลังนะครับ รอเจนอสของผมก่อนแล้วกัน มาดูกันว่าจะยิงเข้าหรือเปล่า โอ้โห สี่ล้านนะครับ บูบอมหายไปแล้วนะครับ แล้วก็กาโร่ยังสับคืนมาเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ ของเขาหายไปสองนะครับ แต่ของเรายังเหลือครบ อ่ะ turn ที่สองนะครับ โซนิกฝังสีเงาไปที่เจนอสนะครับ แล้วก็ มูเมงไรเดอร์ โอ้โห เขาไล่ ulti กลับมาก่อนนะครับ แต่ถือว่าเร็วนะ ได้กลยุทธ์เร็วมากนะครับ มา มูเมง buff มาที่เจนอสแล้ว จังหวะนี้กาโร่ขอปล่อยหมัดอีกหนึ่งที damage เท่าไหร่ damage แค่สามแสนนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ หรือว่าเป็นไล่ ulti เฉย แล้วก็มา โซนิกฝังสีเงาใส่ปูบอมนะครับ ลงไปนอนไปที่เรียบร้อย แล้วก็โกเกสึเอ้ย ไม่มีลูกไฟนะครับ ตีธรรมดามา แล้วก็บาคุซัน ผ่ากระเบื้องไปจังหวะนี้นะครับโอ้โหกาโร่ถือว่าถึกนะครับเพราะว่ามีอีกาคอยรับ damage นั่นเองแต่ไม่เป็นไรเจนอสของเราขอยิงไปสองล้านเก้าแสนจังหวะนี้ถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงเลย ทั้งที่มีโกเกสึนะครับโอเค เข้าสู่ turn ที่สามนะครับ จะเป็นแบบ turn ยื้อหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีโกเกสึอย่างหนาเลย โอเคนะครับไล่ ulti มาที่บาคุซันโอ้โหลงไปนอนไปที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ passive นะครับถ้ายังมีตัวละครอยู่ในทีมนะครับ turn หน้านะครับบาคุซันก็ ลุกขึ้นมาผ่ากระเบื้องให้เราได้แต่จังหวะนี้นะครับมาดูกาโร่ก่อนปล่อยหมัดมาแค่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เองนะครับถือว่าน้อยมากนะแล้วก็โซนิกฝังสีเงามา หกแสน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟินิกแมนนะครับก็นอนไปตามระเบียบนะครับรับเท้าโซนิกไปจังหวะนี้ เจนอตยิงไปโอ้โหไม่เข้าเลยนะครับ เหลือมาแค่แปดแสนเองนะครับแต่ไม่เป็นไรเจนอตของเรายังเลือดเต็มอยู่นะครับตัวเขาก็ถือว่าไม่ค่อยมี damage นะโกเกสึก็ damage น่าจะปั้นเป็น เลือดซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่แรงเท่าไหร่แต่โซนิก ฝังสีเงาไปที่โซนิกของเขาโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย คือเกินไปนะโซนิกฝั่งนั้นนะครับฝังสีเงาไปไม่ตายเฉยเลยแล้วก็ปล่อยหมัดจากกาโร่มาบากุซันยังยืนไหวอยู่ โอเค เป็นยังไงต่อโอ้โหโซนิกฝังสีเงามาที่โซนิกของเรา ก็ยังพอยืนไหวอยู่นะครับโกเกสึไม่มีลูกไฟตีธรรมดามาบากุซันขอผ่ากระเบื้องไปจังหวะนี้นะครับโอ้โหกาโร่ลงไปนอนไปที่เรียบร้อยต่อจากเจนฮอตโอ้โหยิงมาไม่มี damage โอ้โห กลายเป็นไม่มี damage ไปแล้วนะครับเจนฮอตของเราโล่บุบอมอันนี้มัน ไม่รู้ว่าจะหนาขนาดไหนนะ โอเคโซนิกฝังสีเงาไป turn ที่ห้าแล้วนะครับโอ้โหบาคุซันเรานอนตายไปอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ติดโล่ชำนาญไม่ย่อท้ออ๋อ โซนิกติดโล่ไปแล้วนะครับโอเค แล้วก็โกเกสึเตะมาจังหวะนี้เจนอตยังยืนไหวอยู่ชิวๆเจนอตขอระเบิดปืนจักรกลมาจังหวะนี้สี่แสนนะครับไม่แรงเท่าไหร่สี่แสนหนึ่งหมื่น แล้วก็เข้าสู่ turn ที่หกนะครับโซนิกฝังสีเงาใส่โซนิกฝั่งตรงข้ามนะครับเหลือแค่โกเกสึ เอส อาร์ บวกอย่างเดียวนะครับมา มาเป็นกระสอบทรายให้กับซาวาดะคนนี้นะครับโอ้โหเจนอสยิงไปไม่เข้าเลยนะครับต้องพึ่ง damage จากโซนิกแล้วนะครับโซนิกขอฝังสีเงาเข้าแล้วกันนะครับอือหือ ยังเหลือเลือดอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเขาเตะคืนกลับมาเจนอสบอกว่ารับไหวชิวๆขอยิงคืนกลับไปแล้วกันไม่มี damage เลยนะครับเจอตัวแท้งแบบนี้นะครับเจนอสยิงไม่เข้านะครับแล้วก็โอ้โหเข้าเลือดเพิ่มด้วย อะไรกันครับเนี่ย turn ที่แปดแล้วนะครับเตะยังไงให้เลือดเพิ่มนะครับโกเกสึ แล้วระเบิดปืนจากกลอีกหนึ่งครั้งก็ยังไม่เข้าอีกนะครับ โอ้โห แล้วเลือดเขาเต็มอีกแล้วด้วยโซนิก damage ได้แค่เท่านี้นะครับ ก็คือ damage ได้แค่แปดแสนเองนะครับ ปิดไม่ลงว่ะทุกคน ปิดไม่ลง แล้วก็น่าจะแพ้ตามระเบียบนะ ถ้าปิดเขาไม่ลง ยิงไม่เข้าด้วย อือหือ จังหวะนี้ เออ สงสัย สงสัย skill โกเกสึมากนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นโกเกสึเอเดดาบวกนะ ไม่รู้ skill เพิ่มเลื่อนเฉยเลย แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งที จังหวะนี้ โอ้โห เข้าแล้วนะครับ สามแสน โล่ใกล้แตกแล้ว แต่ว่า turn ที่สิบ แพ้ไปก่อน โอเคนะครับ เขามีไล่ ulti ด้วยนะครับ ทำให้บาคุซัน ถ้าบาคุซันยังอยู่นะครับ อาจจะชนะก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยัง ยังอีกอาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์หน้า เดี๋ยวเราจะโหดแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ไว้มาพูดกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม ของเรา โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม